สวัสดีค่ะ วันนี้อยู่กับช่อง Eve Channel นะคะ วันนี้เราก็จะมาทำเรื่อง รูปปั้นศักดิ์สิทธิ์ขอหวยกัน เย่ๆไปดูกันเลย นี่ป้าซื้อตำลึงมาหรือยังเนี่ยวันเนี้ย โอ้ยก็บอกว่าซื้อมาแล้วถามมา3 รอบเนี่ย อุ้ยขับดีๆสิ นี่ก็ทางมันชันให้ทำยังไงเล่า โอ้ เนี่ย เหยียบอะไรอีกอะเนี่ย ใครทำอะไรร่วงก็ไม่รู้ยางจะแตกไหมเนี่ยเมื่อกี้โอ้โหสะเทือนเลยอะ โอ้ย ฉันเนี่ยนะเงินก็ไม่ค่อยจะมีข้าวก็ต้องซื้อกินทุกวันไม่รู้จะทำยังไงแล้วเนี่ย ก็ค่อยๆหาไปเดี๋ยวมันก็หาได้เอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวจอดสิน่ะใครน่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวมันจะเบียดก็ไม่ได้สิเดี๋ยวรถจะพังเนี่ย บีบแต่หน่อยเดี๋ยวแต่ไม่ดัง <laughs> แต่พังอ่ะแป๊บนึง ป้าลงไปคุยกับเขาหน่อยสิเนี่ยอ้าวแล้วแกลงไปเพื่ออะไรเมื่อกี้อ่ะ เอาก็ผมจะขับรถ น้องขาขยับหน่อยได้ไหมคะพี่จะขับรถนะคะ อะไรนะคะว้ายว้ายอะไรเนี่ยผีญี่ปุ่นเหรอเดี๋ยวยายแต๋วตกใจบ้าอะไรเนี่ยเฮ้ยผีญี่ปุ่นอะไรจะสวยขนาดนี้ อ้าวเดี๋ยวเสียงคุ้นๆนี่ยายติ๋มนี่ก็ใช่อ่ะสิโอ้ยแล้วทำไมแกแต่งตัวอย่างเงี้ยน่ากลัวสุดๆเลยอะ เอาก็ฉันจะไปแก้บนฉันบนขอหวยไว้ถ้าถูกรางวัลที่5เนี่ยนะฉันเนี่ยจะแต่งตัวชุดกิโมโนแต่งหน้าเหมือนคนญี่ปุ่นไปแก้บน แก้บนแล้วแกไปบนที่ไหนมาเนี่ยฮะ ศาลเจ้าพ่อแมวเหรอไม่ใช่ ก็ศาลเจ้าพ่อแมวฉันเคยบนหลายรอบแล้วมันไม่ถูกอ่ะฉันเลยลองไปบนที่อื่นดู เนี่ยน่าจะเป็นรูปปั้นที่มาใหม่นะ บนกับรูปปั้นรูปปั้นอะไรของแกเนี่ย เอาก็ รูปปั้นผีดิบไงฮะ มีด้วยเหรอมีสิมันอยู่ในบ้านร้างบ้านนึงอะที่ไม่มีคนอยู่เลยแล้วอยู่ๆก็มีรูปปั้นมาไม่รู้ว่าใครอะมาวางไว้ที่ไหนหรือเปล่าฉันเนี่ยรู้สึกแบบลังเลใจว่าฉันจะบ่นไหมเพราะว่าฉันเนี่ยช่วงเนี้ยตกงานด้วยอะงานหน้าบ้านก็ไม่ค่อยจะมีใครจ้างเลยฉันก็เป็นเหมือนกัน นั่นแหละฉันเลยไปบนขอหวยเอารางวัลที่5ก่อนฉันเป็นคนไม่โลภปรากฏว่าถูกจริงฉันก็ลงไปแก้บนเนี่ยเอาเหรอโอ้ยนี่ช่วงนี้ฉันก็ไม่ค่อยมีเงินเหมือนกันน่ะนี่ เราพาฉันไปได้ไหมเนี่ยได้สิป้าตามฉันมา เอ้ยเดี๋ยวป้า อะไรของแกเฮ้ยฉันจะไป ขอหวย เอาก็ผมหิวข้าวข้าวเที่ยงยังไม่ได้กินเลยไปทำต้มจืดตำลึงให้ก่อนสิ เดี๋ยวค่อยเย็นก็ได้ไงข้าวเที่ยงไม่กินไม่สำคัญหรอก ไม่สำคัญยังไงผมจะทำงานผมหิว โอ้ยเดี๋ยวก่อนได้ไหมเนี่ยนี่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 ไหนเนี่ยนะแกก็มีรถกระบะนี่แกก็ให้หลานแกพาไปส่งสิโอ้ยเดินไปไม่รู้จะถึงวันไหนแล้วเนี่ยโอ้โหมันไกลขนาดนั้นเลยเหรอไม่ได้ไกลหรอกฉันเดินช้าไงอ๋ออ่ะไปไปไป ไอโอ๊กนี่มาส่งฉันหน่อยสิเนี่ย อ่ะผมจะรู้ไหมว่ามันที่ไหนผมไม่เคยไปเดี๋ยวป้าบอกทางให้อ่ะไปไปไปขึ้นรถเลยไปไป โอ้โหถามทุกคนยกเว้นคนขับอ่ะ จะไปก็ไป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  เย้ โอ้ยดีเลย นั่งหน้าเลยจะได้บอกทางหลานฉัน อ่ะหนูขับรถตรงไปตรงไปลูกตรงไปแล้วก็เลี้ยวขวาเลี้ยวขวานะ เลี้ยวขวา เดี๋ยวไฟแดง เสียเวลาจริงๆเลยโอ้ยจะบ้า นี่ ป้านี่ไปบนมานานหรือยังเนี่ยไฟเขียวแล้วลูกไฟเขียวป้าก็เพิ่งไปบนมาได้ 2-3 วันเนี่ยแหละก่อนหวยออกไงโอ้ใครจะไปคิดว่าจะถูกจริงเอาเลี้ยวเลี้ยวเลี้ยว เนี่ยเหรอป้าอ้าวแสดงว่าเคยมานี่เลี้ยวถูกทั้งที่ป้ายังไม่ได้บอกเลย มันเป็นเอกลักษณ์ขนาดนี้ไม่ใช่ก็แย่แล้ว นี่ไงไปจอดรถตรงนู้นนะไม่มีใครมาเนี่ยตอนเนี้ย โอ้ รูปปั้นเหรอเนี่ยนี่ผีดิบเหรอ ก็ฉันน่ะตอนแรกก็ไม่รู้อะไรหรอกแต่ได้ยินชาวบ้านชาวเมืองเขาเล่าต่อกันมาไงว่ารูปปั้นเนี่ยศักดิ์สิทธิ์มากเลยนะเหรอ อ่ะพามาดูแล้วกลับหรือยังอะป้าจะกลับอะไรฉันจะบนฉันจะขอหวยฮะ ป้าจะบนกับรูปปั้นเนี่ยนะ เนี่ยเห็นไหมขนาดเนี่ยยายติ๋มเนี่ยยังถูกเลยนะลอตเตอรี่รางวัลที่5เลยนะเนี่ย โอ้ยแต่ป้าติ๋มผมได้ข่าวมาว่าป้าเนี่ยซื้อไปโอ้โห70-80 ใบเลยไม่ใช่เหรอเนี่ยถูกรางวัลที่5เนี่ยมันจะคุ้มเหรอเนี่ย <laughs> มันได้กำไร100 เดียวเอง <laughs> ฉันซื้อมาทั้งหมดเนี่ยโอ้โหจำไม่ได้เลยเท่าไหร่แต่จำได้ว่าถูกมาประมาณ แค่ไอ้นี่เองนะ 8,100 บาทอะโอ้โห มันไม่คุ้มหรอกโอ้ยแต่อย่างน้อยมันก็ถูกไงฉันก็ต้องมาแก้บนแบบว่ามันจะได้ไม่เป็นเรื่องไม่ดีอ่ะ บนแล้วไม่แก้มันจะน่าเกลียดเดี๋ยวรูปปั้นเนี่ยท่านจะเกลียดฉันเอาอ่ะ รูปปั้นเกลียดคนได้ด้วยเว้ย อะไรเนี่ยพูดอะไรฮะคนเขานับถือนะเว้ยแกอย่ามาดูถูกฉันนะ แล้วแต่ป้าเลยทำแล้วก็ทำเถอะรอในรถนะไม่ได้แกต้องมาบนกับฉันเอ้าบนอะไรของป้าเนี่ยมานี่โอ้ ยขับพามาแล้วยังจะเรื่องเยอะอีก เรื่องเยอะอะไรหรอแกไม่อยากถูกหวยหรือไง ก็อยากแต่รูปปั้นมันน่ากลัวผมไม่อยากอยู่ โอ้โหกลางวันแสกๆจะมากลัวอะไรอย่างเงี้ยเหรอนี่ไหนดูสิเนี่ยโหน่าตื่นเต้นมากไม่เคยเห็นเลยอะสีแดงซะด้วยสีแดงนี่มงคลนะเนี่ยใช่ไงฉันเลยเลือกชุดกิโมโนมาแก้บนเป็นสีแดงอะเพราะว่าได้ข่าวมานะว่าเนี่ยผีดิบเนี่ยชอบสีแดงเหรอ โอ้มีคนถวายของเต็มเลยนั่งลงสิ เดี๋ยวฉันขอแก้บนฉันก่อนสิเนี่ย แก้บนอะไร ก็แก้บนนี่ไงที่ฉันแต่งชุดมาเนี่ยยังไงฉันก็แต่งมาแล้ว <laughs> เดี๋ยวฉันขอบนก่อน เต็มที่เลยไปนั่งแกนั่งพับเพียบนะให้หลานแกนั่ง ท่าเทพบุตรน่ะ คืออะไรอ่ะผมลืมนี่ไงตอนเรียนแกไม่ตั้งใจไงหยอกก็รู้อยู่ว่ามันคืออะไรก็ผมกลัวบรรยากาศมันต้องมีอะไรเล่นๆบ้างดิมันจะมาเล่นได้ยังไงเฮ้ยเดี๋ยวเจ้าแม่เขาก็ไม่เห็นใจเราหรอก โอ้ยป้า เดี๋ยว นั่นแหละ แล้วแกก็ขอเลยนะว่าแกอยากจะขออะไรแล้วแกก็ต้องบอกนะว่าแกเนี่ยจะแก้บนยังไง ได้ <coughs> ขอให้ดิฉันเนี่ยนะถูกลอตเตอรี่รางวัลที่1เลขท้าย3ตัวแล้วก็ทั้งบนทั้งล่างขอให้ถูกทั้งหมดเลยนะ เดี๋ยวรางวัลที่1อะไรถูกเลขท้าย3ตัวนี่แกเล่นหวยเป็นปะเนี่ย เอ้ยแค่ฉันไม่โลภไงฉันขอรางวัลที่1ด้วยแล้วก็ขอเลขท้าย3ตัวด้วยไงเผื่อแบบมันจะมาเข้าฝันฉันอย่างเงี้ยแล้วฉันจะได้ไปแทงหวย เอาแล้วแต่เลยอะ ถ้าถูกขึ้นมาเนี่ยนะฉันกับหลานฉันเนี่ยจะมารำแก้บนถึงที่เลยแล้วก็ไม่ใช่รำธรรมดาด้วยจะใส่ชุดกี่เพ้ามาแก้บนเลยโอ้โหป้า นี่บนไม่ถามคนอื่นเลยนะเนี่ยจะถามทำไมแล้วแกก็เต็มใจอยู่แล้วถ้าแกมีเงินเนี่ยแล้วแกทำเรื่องแค่นี้มันไม่น่าอายหรอกรางวัลที่1เนี่ยนะตั้ง12ล้านเลยนะ โอ้ย ดูสิเนี่ยพูดทุกอย่างไม่ปรึกษาฉันเลยอะเอาแล้วแต่ป้าเลยเพราะยังไงผมก็ดูแล้วไม่ถูกหรอก พูดจาไม่เป็นมงคลเลยนะแกนี่ สาธุถ้าถูกแล้วฉันจะทำจริงๆเลยมาโอ้ยศักดิ์สิทธิ์ ลำแก้บนใส่ชุดกี่เพ้าอายตายเลยป้า นี่อย่าพูดมากได้ไหมเนี่ยฮะ เว้ยนี่บนเรียบร้อยแล้วเนี่ย จะได้จริงไหมเนี่ย ไม่รู้อ่ะแต่ผมกลัวรูปปั้นอะไรเนี่ยโหโคตรน่ากลัวชะมัดเลยพูดจาฉันตีปากแตกเลยดีไหมมาพูดแบบนี้ให้ท่านได้ยินได้ยังไงเดี๋ยวเราเนี่ยก็ไม่ถูกลอตเตอรี่หรอก โอเคไป บนเสร็จแล้วกลับบ้านแล้วนะ กลับเดี๋ยวฉันอยากจะศึกษาว่าแบบ เขาเนี่ยให้หวยถูกกี่คนแล้วอ่ะโอ้โหอยากจะศึกษาอีกงั้นป้ากลับบ้านเองเลยผมไปแล้ว ได้ ได้เดี๋ยวฉันนั่งแท็กซี่กลับอ้าวอุตส่าห์ประชดประชันจะให้กลับบ้านดันไม่ง้อซะงั้นโอ้โหงั้นกลับจริงนะกลัว อยู่กันไปเลยนะกลับกันเองนะป้าสองคนเนี้ย นี่โอ้ยเร็วบนอะไรไม่ปรึกษากันสักคำพูดมาได้จะให้ใส่ชุดกี่เพ้ารำแก้บนโอ้โหขนลุกสู้เลยแค่เห็นรูปปั้นฉันก็กลัวจนตัวสั่นนะเนี่ย เฮ้ย กับข้าวก็ทำเองไม่เป็น ท้ายก็ต้องรอป้ากลับมาก่อนไปกินเจ๊แต๋วก่อนก็ได้ ไป จอดรถ ไปดีกว่า อ่ะโอเคก็สำหรับวันนี้ก็จบคลิปไปแล้วฝากอะไรกดแชร์ กด subscribe ให้ช่อง Eve Channel ด้วยนะบ๊ายบายจุ๊บๆไปแล้วแล้วก็กดติดตามเพจ Facebook ด้วยนะบ๊ายบายไปแล้ว